ผืนป่ากาญจนบุรีและเพชรบุรีไม่ว่าจะในอดีตหรือว่าปัจจุบันต่างก็เป็นที่รู้กันดีว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่อย่างมากมายหลายชนิดชุกชุมไปด้วยสัตว์เล็กไปจนถึงสัตว์ป่าขนาดใหญ่และสัตว์ร้ายนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคนต่างก็เคยเอาชีวิตเข้าไปล้มหายตายจากไปมากมายไม่ว่าจะล่ากันเองหรือการล่ากันระหว่างคนกับสัตว์ป่าก็ตาม มันก็เลยเหมือนจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่อาศัยหากินอยู่ตามป่าเขา พรานทศแกเป็นพรานอยู่ในตระกูลพรานเก่าแก่ในถิ่นนั้นเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่อาศัยหากินอยู่ตามป่าเขาอยู่แล้วแต่บางคนที่ไปอาศัยอยู่ในถิ่นนั้นก็อาจจะไม่ได้เป็นพรานมาก่อนแต่เริ่มมามีอาชีพการเป็นพรานตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะมากันด้วยวิธีใดๆก็ตามมันก็เลยมีพรานที่ต่างก็มีหลากหลายรูปแบบในถิ่นนั้น รวมทั้งพรานสืบที่เป็นคนพื้นเพมาจากทางแถบอีสานใต้ที่มาเป็นเขยอยู่ในหมู่บ้านแถบผืนป่านั่นซึ่งก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่ไกลจากหมู่บ้านของพรานทศมากนักแม้จะมาเริ่มเป็นพรานอยู่ที่บ้านเมียแต่แกก็มีวิชาอาคมติดตัวมาด้วยซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นอาคมทางสายเขมรที่มีชื่อใครๆต่างก็รู้กันดีถึงความเข้มขลังน่ากลัวเพราะว่ามันมีทั้งในด้านไสย์ดำเสียเป็นส่วนใหญ่มากกว่าสายขาวหรืออาคมทางสายพุทธคุณที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนั่นเอง อาจจะต่างกันไปบ้างกับวิชาอาคมที่พรานในแถบนั้นใช้กันเพื่อป้องกันตัวแต่พรานสืบแกก็ใช้ชีวิตการเป็นพรานได้อย่างชำนาญไม่แพ้กันไม่เคยได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าจะเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวเท่านั้นขนาดว่าพรานในท้องถิ่นที่เริ่มเป็นพรานกันใหม่ๆก็ยังเข้าไปเรียนรู้ฝึกฝนเอาจากพรานเก่าหรือไม่ก็พ่อของตนเองกว่าจะมีความชำนาญและกล้าหาญพอที่จะเข้าป่าไปเพียงคนเดียวได้แต่พรานสืบแกศึกษาและเรียนรู้เอาด้วยตัวเองทั้งหมดเพราะว่าพี่ๆน้องๆเมียนั้นล้วนแต่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้นจึงมีเพียงแค่พ่อตาเท่านั้นที่เคยเป็นพรานมาก่อนแต่ก็แก่เฒ่าชราจนไม่สามารถที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์ได้นานมากแล้ว ก็เลยไม่มีใครจะคอยสอนและแนะนำให้แต่แกก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนรู้จากใครทั้งสิ้น อยู่ที่บ้านเกิดของตนเองก็เคยยิงนกยิงหนูจับปูจับปลามาบ้างก็สามารถพลิกแพลงเอามาใช้กับการล่าสัตว์ป่าใหญ่ๆได้อยู่พอสมควรจนอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านของเมียมาร่วมยี่สิบกว่าปีผ่านไป ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรผิดพลาดและน่ากลัวพรานสืบแกก็ยังใช้อาชีพการเป็นพรานล่าสัตว์หาเลี้ยงลูกเมียเรื่อยมาส่วนตัวนั้นพรานทศกับพรานสืบไม่เคยมีโอกาสได้พบเจอกันแม้หมู่บ้านของทั้งคู่จะอยู่ไม่ไกลกันมากนักการหากินก็หากินกันอยู่ในป่าผืนเดียวกันนั่นก็เพราะว่าผืนป่านั้นมีความกว้างใหญ่ไพศาลและสัตว์ป่าก็มีอยู่อย่างชุกชุมในป่านอกจากชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พรานเองก็ยังต้องระวังสัตว์ป่าดุร้ายอย่างเสือและช้างรวมแม้กระทั่งหมูป่าหรือว่ากระทิงและควายป่าด้วยและช่วงเวลานั้นก็ยังมีหมีควายตัวใหญ่ดุร้ายเคยฆ่าชาวบ้านตายด้วย มันเป็นหมีควายที่น่าจะมีอายุหลายปีซึ่งมีขนาดใหญ่โตผิดธรรมชาติกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันแม้แต่เสือที่ว่าดุร้ายก็ยังถูกมันฉีกเนื้อหนังนอนตายเป็นปุ๋ยอยู่ในป่ามาแล้วอย่างง่ายดาย แถมความใหญ่โตของมันยังทำให้มันมีเนื้อหนังที่หยาบหนาจนคมมีดคมกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ผิดปกติเพราะเหมือนว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันคงจะมีอะไรดีหรือไม่ก็อาจจะไปกินว่านสมุนไพรอะไรบางอย่างตามความเชื่อของคนโบราณที่เคยเล่าสืบต่อๆกันมาในแถบนั้น เมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะทำให้อยู่ยงคงกระพันคงทนต่อศาสตราวุธทุกชนิด หมีควายตัวนี้มันก็คงจะได้ไปกินว่านที่ว่านั่นเข้าไปเป็นแน่แต่แม้ว่าจะมีสัตว์ป่าดุร้ายเพ่นพ่านอยู่ในป่าแต่ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติ เข้าไปหาของป่าล่าสัตว์กันเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเรื่องพวกนั้นมันก็มักจะมีการพบเจอกันอยู่เรื่อยมาเป็นเรื่องปกติที่สามารถจะเอาตัวรอดได้นอกเสียจากว่าใครจะมีดวงซวยเข้าไปพบเจอกับมันเข้าเท่านั้น นั่นก็ต้องหาวิธีการเอาตัวรอดกันเอง ครั้งหนึ่งพรานทศแกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าตามปกติแต่มักจะหลีกเลี่ยงบริเวณที่ได้ยินว่ามีหมีควายนั่นเคยฆ่าคนตายหากินอยู่ แต่ดันไปเจอเข้ากับมันจนได้ แต่โชคดีที่นั่งห้างของแกอยู่เหนือลมทำให้มันไม่ได้กินไม่เช่นนั้นคงถูกมันปีนขึ้นมาถลกหนังหัวไปกินเป็นแน่แต่เหตุการณ์แบบนั้นมันไม่มีใครคาดคิดได้ว่าจะเจอเจอเมื่อไหร่ผ่านไปไม่ถึงเดือนพรานทศแกก็เข้าไปนั่งห้างเหมือนเช่นเคยอีกครั้งนี้ก็จะหลีกเลี่ยงจากบริเวณที่มีสัตว์ร้ายนอกจากจะไม่อยากเสี่ยงอันตรายแล้วมันก็อาจจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาให้ล่าด้วยเพราะว่ามันกลัวสัตว์ร้ายพวกนั้นแต่แม้ว่าจะพยายามหลีกเลี่ยงมันกลับเหมือนว่าเป็นดวงความซวยของพรานทศเองที่กลับไปเจอเข้ากับมันอีกจนได้ ขณะที่นั่งรอสัตว์ป่าผ่านเข้ามาให้ยิงบนนั่งห้างอยู่จนถึงสามทุ่ม หูของแกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าย่ำสวบสวบใกล้เข้ามา ปืนในมือก็กระชับแน่นเตรียมพร้อมที่จะยิงได้ตลอดเวลาแต่พอมันโผล่ใกล้เข้ามาพ้นจากความมืดจนแสงจันทร์สาดส่องเห็นเท่านั้นก็ทำเอาพรานทศขวัญเสียเพราะสิ่งที่เห็นนั่นมันกลับกลายเป็นหมีควายที่เวลานั้นที่ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานต่างก็ขนานนามมันว่าพญาหมีควายไปแล้วเพราะนอกจากว่ามันจะมีความดุร้ายแล้วอาวุธชนิดใดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ด้วยเป็นใครก็ต้องกลัวแถมมันยังสามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นไปฆ่าคนได้อย่างสบายๆได้เลย แกนั่งนิ่งแทบจะไม่ยอมหายใจจนเหงื่อกลานเปียกชุ่มคาถาอาคมที่มีอยู่ทุกอย่างก็พร่ำบ่นในใจไปเรื่อยหวังเพียงแค่ว่ามันจะไม่เห็น ก็สามารถที่จะรอดตายในครั้งนี้ได้แต่นอกจากความซวยที่ต้องมาพบเจอกับมันอีกทิศทางลมก็ดันมาพัดเอากลิ่นตัวไปทางพญาหมีควายนั่นเข้าอีกแม้อยู่บนนั่งห้างจะมีความมืดมิดจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นแต่สำหรับสัตว์ป่ามันไม่มีอะไรจะเล็ดลอดพ้นจากสายตาของมันไปได้มันหันขวับขึ้นไปจ้าเอ๋กับสายตาของพลานทศเข้าพอดีพอดีก่อนที่จะส่งเสียงร้องคำรามลั่นอย่างดุร้ายเยื้องย่างอย่างใจเย็นมาทางต้นไม้ที่พลานทศมัดห้างอยู่ในขณะที่พลานทศเองกำปืนไว้แน่นเหงื่อกลานไหลเยิ้มเปียกชุ่มไปทั้งล่างแม้ว่าอากาศในเวลานั้นจะเย็นยะเยือกเมื่อถึงใต้ต้นไม้มันก็ปีนขึ้นมาอย่างชำนาญกระสุนแม้จะลงอาคมเอาไว้ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในป่าเพราะว่าพลานทศเองต่างก็รู้ดีว่าอาจจะเจอเข้ากับเรื่องแบบนี้ก็เลยไม่เคยประมาทแต่ก็รู้ดีอีกอย่างว่าพญาหมีควายตัวนี้มันยิงไม่เข้าแต่อย่างไรเสียเมื่อมันปีนขึ้นมาก็อาจจะต้านเอาไว้ด้วยการยิงให้มันตกลงไป ยิงไม่เข้าแต่มันก็ต้องจุกเสียดและหวาดกลัวบ้างแหละสุดท้ายก็คงจะหนีไปในที่สุด เมื่อมันปีนขึ้นมาได้ครึ่งลำต้นพลานทศก็สับไกปืนเสียงดังสนั่นกระสุนพุ่งเข้าไปที่ยอดอกของมันจนตกลงไปที่ผืนเสียงดังตุบ มันลุกพรวดพลาดขึ้นมาส่งเสียงร้องขู่ลั่นด้วยความโมโหกระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้จริงๆอย่างที่ได้ยินมา แกรีบยัดกระสุนปืนเข้าไปใหม่เพราะว่ามันกำลังจะปีนขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้พอมันโผล่ขึ้นมาได้จังหวะก็ลั่นไกโป้งเข้าที่เบ้าตาของมันอย่างจังจนมันหงายหลังผึ่งตกลงไปที่พื้นอีกครั้ง แต่มันก็ไม่เป็นอะไรอีกเช่นเคยพลานทศทำได้แค่รีบยัดกระสุนปืนอาคมลงใส่เข้าไปใหม่ในลำกล้องแม้จะรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ก็ตามเพราะคงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นยิ่งโดนยิงแทนที่มันจะตกใจกลัวและหนีไป แต่มันกลับโมโหและเดือดดาลเพิ่มขึ้นมันวิ่งกระโจนปีนป่ายขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ทันที่พรานทศจะได้ยิงอีกนัดจู่ๆก็มีบางอย่างพุ่งพรวดเข้ามาตบเข้าไปที่หัวของพญาหมีควายเสียงดังพลัวจนร่างของมันหล่นลงไปที่พื้นอีกครั้งเสียงดังตุบ ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเสือลายพาดกรตัวเคืองใหญ่โตไม่แพ้กับพญาหมีควาย พรานทศทั้งตกใจและตื่นเต้น ตั้งแต่เกิดมาเป็นพรานก็ไม่เคยเห็นสัตว์ป่าที่มีลำตัวใหญ่โตพร้อมๆกันถึงสองตัวแบบนี้มาก่อน แม้ว่าเสือนั้นจะเคยพบเจอมาก่อนแล้วหลายครั้งแต่ไม่ใช่กับตัวนี้แน่สัตว์หลายสองตัวไล่ฟัดกันไปมาจนฝุ่นตลบอบอวนเสียงดังสนั่นดูท่าว่าจะไม่มีใครยอมใครง่ายๆพรานทศได้แต่ภาวนาให้พญาหมีควายมันสู้ไอ้ลายนั่นไม่ได้ยังไงเสียเสือก็ไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นมาได้แน่และคิดว่าเสือคงจะไม่หนังเหนียวจนยิงไม่เข้าเหมือนกับพญาหมีควายแน่นอนเพียงแค่นั้นตนก็สามารถที่จะรอดไปได้ในที่สุดนั่งเฝ้ามองการต่อสู้ของสัตว์หลายทั้งสองอยู่อย่างลุ้นระทึก การต่อสู้ดำเนินไปอย่างเนิ่นนานเกือบยี่สิบนาทีโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนจะหมดเรี่ยวแรงลงแม้แต่น้อย ที่น่าแปลกใจก็คือไอ้ลายพาดกรนั่นแม้จะถูกกรงเล็บและคมเขี้ยวอันแหลมคมของพญาหมีควายแต่ก็ไม่มีบาดแผลเช่นเดียวกันมันคงจะเหนียวอยู่พอตัว มันทำให้พรานทศรู้สึกแปลกใจไปด้วย ว่าสัตว์ป่าสองตัวที่มีขนาดใหญ่โตผิดธรรมชาติซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกอยู่แล้วมันกลับมีหนังที่เหนียวไม่แพ้กันเข้าไปอีกคิดว่ามันต้องไปกินว่านดีบางอย่างอย่างที่เข้าใจเป็นแน่ แต่ในที่สุดแล้วผู้ชนะก็ต้องมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น และเป็นไปตามที่พรานทศได้คิดไว้ ไอ้ลายพาดกรนั่นขย่ำสะบัดจนพญาหมีควายกลิ้งไปกลิ้งมาและดูท่าว่ามันจะหมดแรงสิ้นฤทธิ์ไปก่อนแม้ไม่มีบาดแผลแต่ก็เจ็บปวดช้ำในไปทั้งตัวทั้งล่างเพราะเห็นว่ามีเลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาทั้งจากปากและจมูกกระดูกกระเดี่ยวคงจะแตกหักสะบั้นไปหลายชิ้นจนสุดท้ายมันก็กระเสือกกระสนหนีตายไปในที่สุด ทิ้งไอ้ลายพาดกรเอาไว้ให้ยืนหอบเหนื่อยอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างนั่นเอง พรานทศใจชื้นขึ้นมาเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าไอ้ลายนั่นคงจะไม่เห็นตนเองที่อยู่บนนั่งห้างตอนที่มันพุ่งกระโจนขึ้นมาตบพญาหมีควายจนหล่นลงไปที่พื้นแต่แล้วไอ้ลายนั่นมันกลับแงนมองขึ้นมาบนนั่งห้างพรานทศถึงกับใจหายวาบคิดว่าหนีหมีกลับมาปะเสือเป็นแน่แต่ไอ้ลายนั่นมันกลับเดินหนีไปเสียเฉยๆพร้อมกับร่างของมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นร่างของคนในที่สุด นั่นยิ่งทำให้พรานทศตกใจมากขึ้น เพราะสิ่งที่เห็นนั่นก็เท่ากับว่าคนผู้นั้นเป็นเสือสมิง แถมไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน ก่อนที่จะเดินพ้นไป คนผู้นั้นก็ยังหันมามองบนนั่งห้างทำให้พรานทศเห็นหน้าอย่างชัดเจนแต่ไม่รู้จัก และคนผู้นั้นก็คือพรานสืบนั่นเอง แต่ทั้งคู่คงไม่มีโอกาสได้รู้ว่าใครเป็นใครเพราะต่างก็หากินกันอยู่คนละทิศละทางเพียงแต่พรานสืบแกตามล่าพญาหมีจนมาเจอกันเข้าเท่านั้นทำให้พรานทศแกรอดตายไปได้แต่พรานทศแกคงจะไม่รู้ว่าเสือสมิงนั่นจะมาดีหรือว่ามาร้ายเท่านั้นเองและคนที่รู้ก็คงจะมีเพียงแค่พรานสืบคนเดียวเท่านั้น หลายวันผ่านไปก็มีชาวบ้านเข้าไปพบเจอกับร่างของพญาหมีควาย นอนตายอยู่ในป่าลึกแต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆ มีเพียงแค่เลือดที่ทะลักออกมาจากปากและจมูกรวมทั้งทวารจนแดงฉานอยู่ที่พื้นเท่านั้นคาดว่ามันคงจะบาดเจ็บหนักจากอะไรสักอย่างส่วนเรื่องของเสือสมิงนั่นก็ไม่เคยได้ยินข่าวข่าวจากพรานหรือว่าชาวบ้านคนใดเลยจบสิ้นตำนานพญาหมีควายกับเสือสมิงไปโดยที่มีเพียงแค่พรานทศเท่านั้นที่รู้ว่ามันมีเสือสมิงอยู่จริงๆแม้จะมีความรู้สึกหวาดหวั่นและหวาดกลัวอยู่บ้างเวลาเข้าป่าไปล่าสัตว์แต่พอนานไปก็ลืมเลือนไปในที่สุดเพราะคิดว่าเสือสมิงนั่นคงจะไม่ทำอะไรหรือว่าฆ่าใครอีกเป็นแน่ไม่เช่นนั้นตนเองก็คงจะตายไปอย่างง่ายดายกว่าพญาหมีควายเสียโดยซ้ำหากว่ามันคิดจะทำอะไรขึ้นมา